ที่ทำเสร็จเมื่อวานครับ นี้ใช้เบ็ดสองทาง เพราะว่าจะเล่น แบบ เล่นตีลึก เลียดพื้นมาเลย ก็เลยใช้เบ็ดสองทางกันติดพวกใบไม้กิ่งไม้ใต้น้ำ ส่วนแผนก็ จะเดินฝั่งนี้ครับ เดิน ไปฝั่งนี้ พอไปสุดก็จะเดินวนกลับมาฝั่งนี้ ถ้าเวลาเหลือก็ จะลงมาข้างล่างนี้ครับ นี่ หมายนี้ก็คือที่วันก่อน มาตกไปได้5ตัว2ชั่วโมง ก็หมายนี้ก็ หมายปราบเซียน นะครับปลามันอยู่ในนี้มันไม่ยอมออก ก็ เดี๋ยวไปดูว่าพอมีตัวให้เก็บหรือเปล่า แล้วก็เหยื่อตัวนี้จะใช้ได้ผลหรือเปล่า ตอนเย็นๆเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีครับ ดูกันว่า จะเหี่ยวหรือเปล่าวันนี้ ไปครับ ครับ นี่ก็แต้มที่2ครับ ดูกินเข้าไป แต้มที่2ครับ ไซส์สวยอยู่ ประมาณ 3-4 ขีด นะครับแต้มแรก ก็ตีที่เดียวกันเลย ตีที่เดียวกัน นี้เป็นแต้มแรก ตัวเล็กกว่านิดนึง ก็ แต้มแรกนี่ก็ ไม่เป็นที่พอใจเท่าไหร่ครับเพราะว่า มันกัดจังหวะเหยื่อตก พอลากเหยื่อลงน้ำปุ๊บมันกัดเลย ถ้ากัดแบบนี้ก็เหยื่อตัวไหนก็มันก็กัด มันไม่ได้กัดที่แอกเหยื่อ ส่วนตัวที่สองก็ตีลากลง ออกมาประมาณ 40-50 เซนได้มั้งลากออกจากฝั่งมาก็กัดใต้น้ำครับ ตอนนี้ถือว่าผ่านเพราะว่ากัดแอกของเหยื่อ ก็2แต้มแล้วครับ หลังจากที่เดินมาได้ครึ่งทาง เนี่ยครึ่งทางอยู่ตรงนี้ ตรง ที่เป็น เว้าๆ ก็เดี๋ยวตามกันต่อครับ เนี่ย พอดีเก็บมะม่วงสุกมาด้วย ไว้กินระหว่างทาง หมวกก็ไม่ได้เอามาครับวันนี้ ร้อนมาก หาหมวกไม่เจอ นึกว่าหมวกอยู่ในรถ แต่หมวกไม่ได้อยู่ โอเคครับ เดี๋ยวปลดปลาก่อน ตามกันต่อครับ ก็เดินกลับมาสุดแล้วครับ เดินกลับมาถึงที่เมื่อเช้าแล้ว สรุปก็ได้สองแต้มครับ เดินตีต่อก็ไม่กัดเลย ก็คือใช้เหยื่อตัวนี้ตัวเดียวเลย ไม่ได้เปลี่ยนเลย ก็เดี๋ยวให้ดูแอคชั่น มันก็จะส่ายๆ ครับ ส่ายเหมือนปลั๊กอะ รู้เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ตอนจมมันก็จะร่อนลงครับ ร่อนลงเหมือนจมโคลง ก็ส่ายใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่าเล่นน้ำลึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหยื่อมันขึ้นเร็ว ถ้าทำหน้าตัดมันลงแบบเหยื่อปลั๊กก็น่าจะดีมั้ง ก็เดี๋ยวค่อยแก้ไขหาไปเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้ก็ถ้าเล่นน้ำตื้นๆ หรือริมตลิ่งก็น่าจะโอเคอยู่ พอดีตีเบ็ดสองทางตอนเช้า ตีไปตีมา เบ็ดหลุดหายซะงั้น ก็เลยได้เปลี่ยนมาใส่สามทาง เบ็ดหลุดไปสองตัว ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ถ้าเป็นช่วงที่ปลามัน ช่วงต้นๆ ปีอะ ก็น่าจะกัดดีกว่านี้อยู่ เพราะว่าช่วงนี้ปลาค่อนข้างจะเขี้ยวเหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวกลับแล้ว ไม่ไหวแล้วร้อน หิวก็หิว สวัสดีครับ